ซุปเปอร์เกรดครับ308โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ มากันอีกแล้วครับนี่ครับหน้างานขุดเขื่อนแม่ประจันเพชรบุรีครับ ตอนนี้ฮะช่วงเย็นครับฝนตกเพิ่งเสร็จใหม่ๆครับแล้วดินนี่เปียกๆชุ่มๆเลย อ่ะ นี่ครับทีมงาน10ล้อดำครับแล้วก็นี่ครับกองทัพแบ็คโฮซานี่ฮะ สำหรับแบ็คโฮ คันนี้นะครับจะเป็นซานี่ SY 245H ที่ว่าเราเคยถ่ายคลิปไปนะฮะนี่จับคู่กับฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับ โอ้ยนู่นครับนู่นครับคุณปู่ยูดีครับ นิสสันดีเซลครับ ทางขึ้นบ่ออย่างลื่นฮะ นี่ฟูโซซุปเปอร์เกรดครับ308ลื่นลื่นลื่น เอา อุ้ยถ่ายปัดถ่ายปัดถ่ายปัด นี่ครับ โอ้ โอ้สุดยอดทุกคน เอา ฟูโซ่24หรือว่า27โอ้ เต็มคาราเบลครับ โน่นพลัง38มาต่อแล้วฮะ อุ้ยลื่นลื่นลื่นตรงโน้นลื่น โอ้โหโอ้โห แบกเต็มกองครับ โอ้โห รถหนักต้องเปลี่ยนลายวิ่งครับเมื่อกี้รถหนัก วิ่งขึ้นลายโน้นตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาลายนี้ฮะ เอาโน้นโน้นโน้น FM1M ครับ โอ้ หล่อที่สุดในย่านนี้ฮะ เอา ซุปเปอร์เกรดครับ308 แบรนด์ญี่ปุ่นที่ขายในเมืองไทย10น็อตคู่มาก่อนการครับ เอ้า สิงห์ไฮเทค FM1M ครับมาดูตอนขึ้นบ่อกันฮะตรงนั้นนี่บอกเลยว่าโคตรลื่นครับ เอา โอ้โห สุดจัดครับสุดจัด สำหรับมุมนี้ครับนี่แหละฮะคันนี้คือ Hino FM 3MF FM 3MF ตักโดย SY245H ครับ FM 3MF เครื่อง M10C ครับ240แรงครับผม แล้วก็รหัสตัว F ย่อมาจากเกียร์ฟูลเลอร์ครับเป็นเกียร์ฟูลเลอร์แท้โรงงานเลย นี่จะมี3M ธรรมดากับ MF ถ้า M ธรรมดานี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็มี slow กลางครับอ้าว โอ้โหนี่ครับบอกเลยว่าหน้างานนี้ฟูโซซูเปอร์เกรดนี่เยอะมากครับ จอมพลังครับผม โอ้เสียงโมนี่ฟีดมาเลยฮะ อุ้ย ลื่นลื่น โอ้ย อุ้ยฝั่งนู้นครับ ซูเปอร์เกรด38ตามมาอีกคันหนึ่งครับ โอ้โหโอ้โหลื่นในการนะตรงนั้นนะลื่นหนักเลยนะ หมดไม่หมดหมดไม่หมด ไปต่อได้ไหม ล้อหยุดแล้วครับเป็นอันจบสิ้น เอ้า FM 3MF มาครับ ชงสั้นมาเลยฮะเหมือนหัวลากมาก สุดเสียง โอ้โห38ครับ ตรงขึ้นตรงขึ้น สบายแล้วขึ้นบนได้ โอ้เสียงหอยหวานเจี๊ยบ โน่น ฟูโซ่ครับ โอ้โหแรงแรง โอ้โหดูที่ตักตรงนู้นครับ โน่น แบคโฮ3ตัวครับ น่าจะเป็น215หมดเลยนะ 215C เนาะ น่าจะเป็น 215C หมดเลย3ตัวยืนเรียงกันครับ3ตัว3คันฝั่งนู้นก็จะเป็นของ รถกรมชนครับ เป็นกองทัพโคมัสึหมดเลย รถเยอะมากครับ โน่นพลัง38ครับ โอ้โหปั่นมาแต่ล่างเลย โอ้ย โหลายโน้นสุดยอดเลยว่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดโหดสุดโหด เอา ลงมาดูด้านล่างกันครับ ที่ตักนี่สรุปเป็น SY 215C ทั้งหมด3คันเลยครับ นู้นมุมนู้นครับนี่เลย สุดโหดเมื่อกี้ครับ นี่มาดูฟูโซ่กันครับ นิสสันยูดีครับ ลื่นทุกคัน FM 3 MF ตรงนู้นครับ ฝั่งนู้นเป็นดินแห้งนะฝั่งนู้น245ตักดินแห้งครับ พุงกี่ 1.3 คิวครับโอ้โห ตักสะใจเลยครับFM 3 MF รอบถอยไวดีฮะ มาดูพลัง38กันครับ โอ้โหเสียงคันนี้เสียงท่อสั้นนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด ลื่น รถเบานี่น่าจะได้การเลยรถเบา โอ้โหแหนบหลังแหนบพาราโบลิกคันธโน สุดจัด อย่างที่บอกว่า มิซูนี่เป็นแบบผู้มาก่อนการเลยครับในรถบรรทุก ญี่ปุ่นบ้านเราที่ว่าเป็นช่วงล่าง10น็อตเนี่ย ผู้มาก่อนการเลยมั้งเนี่ย ตัวเนี้ยฟูโซตัวเนี้ย เอาตรงนู้นครับ โอ้ เสียงท่อโคตรดีอ่ะ อู้ อู้ โอ้โห ลื่นๆ ไอ้ยาสุดยอดโอ้ 3MF มาแล้วครับ3MF นี่เสียงท่อสั้นมาเลยเว้ย38มาก่อนไหม38อ้าว38ไปก่อนเลย สุดจัด ดับ 3M ดับ ลื่นจัด โอ้ สงสัยต้องเปลี่ยนลายวิ่งแล้วมั้ง อ้าว38ครับ โอ้โหคันนี้เสียงท่อโคตรลั่นนะ โอ้โหสถานการณ์ชุลมุนมาก ปากทางก็ลื่นครับ อันนี้ก็ลื่นลื่น3คันเลยเอ้าตอนนี้ โอ้โห เอาตรงนู้น ส่งขึ้นส่งขึ้น โอ้โหสุดจัด อ่ะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ